สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านนี่เราก็มาถึงแล้วนะคะ บ้านแดง
บ้านแดงสว่าง
บ้านแดงสว่าง
ตำบลหนองตูมอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ
จังหวัดชัยภูมินะคะ ที่บ้านคุณพ่อวิชัย
ครับครับผมครับสวัสดีครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะ และนี่เราก็ได้อยู่หน้าบ้านนะคะ คุณพ่อวิชัยกันแล้วนะคะนำรถคันนี้นะคะ
ครับ
เจ้า Ranger Wildtrak นั่นเองมาส่งให้ลูกค้านะคะเออสอบถามนิดนึงค่ะ คุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะคันนี้ถูกใจไหม็คะ
ก เอ่อถูกใจครับ
หล่อไหมคะ
ก็ตรงใจครับอ่าคน
ตรงใจเลยตามออเดอร์เลยไหมคะคุณพ่อ
รถ ครับอ่าตามที่สั่งไว้ครับครับ
ตามที่สั่ง <laughs> หล่อถูกใจเลยนะคะ
สุดยอด
ไม่ทราบเอ่อได้เจอฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ช่องทางไหนคะ
เอ่อทางอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรบ้างพวกนี้ครับเราสืบค้นข้อมูลทางโซเชียลครับ
อ๋อทางโซเชียลออนไลน์เหมือน
ครับประมาณนั้น
นักท่องออนไลน์เลยตัวยงเลย
ครับ
<laughs> ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งลูกค้านะคะที่ติดตามนะคะเพจฟอร์ดเกษตรนวมินทร์แล้วก็ได้สั่งจองนะคะ
อืม
เจ้าคันนี้นะคะ เราก็ได้นำมาส่งมอบให้ลูกค้าบริการเป็นไงบ้างคะคุณพ่อ
ก็สุดยอดครับประทับใจครับ
ประทับใจดีแนะนำบอกต่อ
อ่าดีแล้วส่งถึงบ้านส่งถึงบ้านเลย
<laughs> ส่งถึงบ้านเลยบริการดีเยี่ยมนะคะ
ครับ
ก็ยังไงนะคะก็ขอส่งมอบรถคันนี้นะคะเป็นอ่าคันหนึ่งนะคะ
ครับ
ในบ้านหลังนี้มีหลายคันเลยคุณพ่อนี่ มีตั้งแต่รถใหญ่ยันรถเล็กเลยนะคะ
<chuckles>
<laughs> นับจำนวนไม่ถ้วน <laughs> อ่าค่ะโอเคก็ขอให้นำรถคันนี้นะคะ
ก็ใช่รถ ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น ครับ โอเค
เอ่อไปใช้ในกิจการก็ให้เจริญรุ่งเรืองขน
ครับ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะตามใจต้องการเลยให้เต็มกระบะไปเลยค่ะคุณพ่อ
ครับครับครับสาธุ อ่า สาธุสาธุครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
นะคะแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยด้วยนะคะสำหรับ
ครับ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 
คันนี้ก็ยังไงลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อมาได้เรรินนะคะฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะ
ครับเกษตรนวมินทร์
ที่โชว์รูมฟอร์ดอ่าพระนครมอเตอร์นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง เก้า สี่ เก้า สาม สอง ยังไงก็เดี๋ยวดูคลิปนะคะ การรีวิวการแต่งรถคันนี้รอบคันหลังจากนี้เลยค่ะ ก็วันนี้บรรยากาศที่นี่น่ารักมากเลยนะคะ
ครับ
ปู่ย่าตายายมากันเต็มเลยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูนะคะแบบที่นี่แบบมาร่วมแสดงความยินดี
มา มาชื่นชม อ่าก็บอก สมัยใหม่สมัยใหม่เขาไม่เคยเห็นว่าเออมีมาส่งถึงบ้านเลย <chuckles> เมื่อก่อนไม่ได้จะไปมันกลับกัน
อ่า อ๋ อเป็นเป็นระบบการตลาดรูปแบบใหม่นะคะนำรถมาจอดเกยให้หน้าบ้านเลย
ครับ <chuckles>
โอเคค่ะ ยังไงก็หนูขอขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับครับ
คุณพ่อวิชัยที่ให้ความไว้วางใจและหนูมีพี่หมี
ครับยินดี โอ้ได้ได้ครับ
ตัวใหญ่ ๆ ค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ตัวนี้นะคะมามอบให้กับเอาไว้นอนกอดนะคะโอเคค่ะ
<chuckles>
แล้วเจอกันในคลิปรีวิวรถคันนี้กันเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อขอบคุณค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านค่ะณตอนนี้นะคะ เรรินนะคะได้นำรถข้างหลังนะคะ จะส่งมอบให้กับลูกค้าในเช้าวันนี้ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะขอแวะรีวิวรถหล่อๆคันนี้ให้กับลูกค้าได้รับชมกันก่อนค่ะ รุ่นนี้นะคะเขามากับรุ่นนะคะ Next Gen Ranger รุ่น Wildtrak นั่นเอง ซึ่งมากับตัวรองท็อปนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo สองจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้กำลังถึง สองร้อยสิบ แรงม้าขับมาวันนี้บอกว่าขับได้ลื่นและก็ smooth ดีมากๆเลยนะคะสำหรับพละกำลัง เจ้าคันนี้นะคะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท และมีการตกแต่งนะคะหล่อดุดันนะคะ แบบนี้เลยทรงแรปเตอร์เลยนะคะ คันใหญ่มากมีแต่คนบอกว่าคันใหญ่มาก พี่เขาใหญ่มาก เดี๋ยวใหญ่ยังไงเรามาดูนะคะ ว่าการตกแต่งคันนี้ได้อะไรกันบ้าง และก็มีบรรยากาศนะคะ การส่งมอบนะคะ ความประทับใจจากลูกค้าให้รับชมกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปเลย แต่ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะ กดหัวใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนกับสำหรับคลิปต่อๆไปไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในส่วนของการรีวิว Ford Ranger ทุกรุ่นให้ลูกค้าได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องและบรรยากาศภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
What the hell is going on down there?
ค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เรลินได้ทำการตกแต่งนะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เรามาดูกันเลยค่ะ กระจังหน้าทรงแรปเตอร์รุ่น วี หก นะคะทำสีดำคมเข้มให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวรถมากับสีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์เงินอลูมิเนียมเมทัลลิกนั่นเองค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะ ในส่วนของกระจังด้านบนเราจะมีไฟที่เป็นไฟ mini light ข้างบนนะคะ เล็กๆ ตัวนี้เราทำให้เป็นแสงสีขาวนะคะ ให้คู่กับไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าก็จะเป็นแสงสีขาวรูป C-clamp นะคะ ติดระหว่างการขับขี่ตลอดทางมานั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ Daylight Run Daytime Running Light และไฟหน้าของรุ่นนี้นะพิเศษมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เรลินออกจากบ้านมาตั้งแต่ ช่วงเช้ามืดแล้วนะคะ การขับขี่ของเจ้าคันนี้นะคะ ไฟหน้าทำให้เราสะดวกสบายมาก เพราะเขาเป็นระบบ High Beam Control นั่นเองค่ะ ไฟนะคะจะปรับสูงต่ำให้แบบอัตโนมัติเลย เวลาถนนมืดๆนะคะ ไฟจะเป็นไฟสูงให้ทัศนวิสัยเราขับขี่ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นั่นคือดีมากวันนี้ได้สัมผัสมาแล้วคือมันงดงามดีงามเลิศมากค่ะ แล้วมาดูในส่วนของการตกแต่งนะคะ นอกจากชุดกระจังหน้าแล้วเราก็เพิ่มชุด ครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นการชุดครอบไฟเพิ่มความคมเข้มของโคมไฟหน้านั่นเอง และที่สำคัญนะคะ รถจะหล่อเป็นทรงแร็ปเตอร์อย่างนี้ไปไม่ได้นะคะ เพราะเราแต่งชุดครอบนะคะที่เป็นชุด วาย นะคะ ให้กับตัวรถด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เรียกว่าชุด วาย นะคะ ซึ่งชุด วาย นะคะ เดิมกันชนกันกระแทกด้านหน้าเขาจะเป็นสีโครเมียมนะคะ เราก็ทำพ่นสีพ่นสีดำนะคะ ให้เข้ากับความเป็นดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็สั่งเพิ่มนะคะ ให้ดูเข้มดุดัน พร้อมกับ ห่วงลากจูงที่ติดกับตัวรถมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วทั้งซ้ายและขวานะคะสองด้านเลย <coughs> ค่ะ ห่วงลากจูงนะคะ ตัวนี้เรายึดติดกับแชสซีตัวรถนะคะ เพื่อการลากจูงรองรับน้ำหนักได้ถึง สามจุดห้า ตันกันเลยทีเดียวค่ะ และรุ่นนี้นะคะ มีในด้านของเทคโนโลยีความปลอดภัยมาให้พร้อมเหมือนกับรุ่นท็อปเลย เขามีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ มีกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน มีระบบนะคะ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go มาให้ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะคะ รถเบี่ยงออกนอกเลนนะคะ มีการแจ้งเตือน และมีการแจ้งเตือนนะคะ หลายระบบมากๆเลยในการขับขี่นะคะ เพื่อความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นการเตือนความเมื่อยล้านะคะ หรือการเตือนการจับพวงมาลัยเวลาที่รถมีการส่ายด้วย ซึ่งซึ่งระบบนะคะ ได้ทำงานดีมากๆเลย เรามาดูกันต่อในส่วนของการตกแต่งค่ะ คิ้วล้อค่ะ ตัวนี้ก็เป็นชุดแต่งคิ้วล้อที่มากับชุด วาย นั่นเองค่ะ เป็นทรงแรปเตอร์นะคะ หนานะคะ ขนาด หก นิ้วสีดำให้แบบนี้เลย เพื่อให้สอดคล้องนะคะ รองรับกับแม็กและยางที่เราทำการอัปเกรดให้ แม็กนะคะ เราใช้แม็ก แวมไพร์นะคะ ขนาดวงรอบ ยี่สิบ นิ้วนะคะ เพิ่มเติมให้มาพร้อมกับยางโอตานิ แบรนด์ไทยหัวใจอเมริกาแบบนี้นุ่มเงียบมากเลยค่ะ จะบอกว่าทั้งออโรดแล้วก็ถนนขรุขระนะคะ ออฟโรดนะคะ วิ่งได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ กับไซส์ยางนะคะ oversize สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ กันเลยมาพร้อมกับ Offset นะคะ ตัวนี้นะคะ Offset ลบ อี ที ลบยี่สิบสี่ นั่นเอง พร้อมกับปรับในด้านขององศาปีกนกให้ใหม่นะคะ เรามีการเปลี่ยนปีกนกใหม่เป็น Profender ให้ด้วยนะคะ เพื่อ ให้สอดคล้องกับขนาดยางที่มีขนาดใหญ่ให้ยางได้กด นะคะ หน้ายางนะคะ ได้กดพื้นถนนได้เต็มร้อย แล้วก็ไม่กินหน้ายางทำให้การใช้งานลูกค้าดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนไซส์ยางจากเดิม สิบแปด นิ้วนะคะ เป็น ยี่สิบ นิ้วก็มีผลต่อการใช้งาน เราก็ต้องมีการปรับในถึงเรื่องการแนะนำให้ลูกค้าด้วยว่าควรจะเปลี่ยนอะไรบ้าง ปรับอะไรบ้างตรงไหนนะคะ เรามาดูกันต่อเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็ กระจกมองข้างนะคะ เขาก็เป็น สีเทานะคะ Boulder Grey ให้แบบนี้ พร้อมกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศาให้แบบนี้เลยค่ะ อ่าราวหลังคาสปอร์ตด้านบนนะคะ ก็ติดตั้งมาให้จากโรงงานใช้งานรองรับการใช้งานได้อย่างแท้จริงเลยค่ะ ตัวนี้รองรับน้ำหนักขนาดรถวิ่งได้ถึง แปดสิบห้า กิโลกรัมเลยค่ะ <coughs> ด้านหลังค่ะก็มาพร้อมกับ sport bar นะคะ ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ ซึ่ง sport bar ของตัว Next Gen นะคะ ก็มีอรรถประโยชน์มากขึ้นในการใช้งานนะคะ พร้อมกับช่องว่างนะคะ เพื่อผูกยึดสัมภาระได้แบบนี้เลย อันนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ แข็งแรงมากเลย ไฟท้ายนะคะก็มาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็มีระบบเตือนนะคะ Blind Spot ให้ด้วยนะคะ เวลารถที่เข้ามาอยู่ในเขตสัญญาณ ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหลังนะคะ จะมีไฟแจ้งเตือนที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ อ่ากล้องมองรอบคันนะคะ ก็จะฝังที่ใต้โลโก้ Ford ให้แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนด้านท้ายค่ะ อันนี้เป็นกันชนที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน มีเซ็นเซอร์นะคะ ในส่วนของ กะระยะถอยจอดให้ด้วยนะคะ ฝาท้ายก็จะเป็นแบบ Easy Lift นะคะ เบามือมือเดียวนะคะ ยกปิดเปิดได้ขนาดได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ กระบะท้ายกว้างนะคะ สามารถที่จะขนถ่ายสัมภาระวางไม้พาเลทได้ถึงเมตรยี่สิบเลยแล้วพร้อมกับ อเนกประสงค์นะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ จะมีช่องต่อไฟนะคะสำหรับการออกแคมปิ้งนะคะ หรือว่าการใช้ไฟเพิ่มเติมนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการต่อปลั๊กไฟตัวนี้ กำลังไฟให้ถึง สองร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ร้อย วัตต์กันเลยทีเดียว พร้อมกับ จุดยึดไม้จุด C-clamp งานไม้งานช่างก็มีให้อรรถประโยชน์ให้ลูกค้าได้ใช้งานเพิ่มเติมนะคะ จุด ยึด C-clamp ก็มีสองด้านให้แบบนี้เลย ค่ะ และข้อไฟท้ายก็ใส่ให้ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ Full แอล อี ดี ให้แล้วนะคะ บันไดขึ้นกระบะท้ายมีให้อย่างครบครัน ใส่ชุดนะคะครอบฝาถังน้ำมันนะคะ เพื่อกันรอยให้ลูกค้านะคะ เบ้าใส่เบ้ารองมือเปิดประตูให้เพื่อกันรอย ให้ลูกค้ารอยเล็บรอยมือ รอยนิ้วนะคะ ไม่ให้ไปขูดขีดตัวถังรถนั่นเอง ภายในตัวรถนะคะ อันนี้ก็เป็นการเดินทางนะ ก็จะมีกระเป๋าสัมภาระนิดนึงนะคะ ก็มาพร้อมกับเบาะภายในที่สัญลักษณ์ Wildtrak นะคะ ปักด้ายตะเข็บสีส้มนะคะ เบาะเป็นระบบไฟฟ้าคู่หน้าปรับให้แปดทิศทางแบบนี้เลย จอกลางค่ะ ก็ยังมาพร้อมกับขนาด สิบสอง นิ้วกันเลยนะคะ ตัวนี้เพื่อรองรับในส่วนของการมองในเรื่องของกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะคะ และหน้าจอนี้ก็ยังพิเศษไปด้วย การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android นะคะ หรือว่า iOS ก็ตามนะคะ ก็สามารถที่จะลิงก์ ไร้สายนะคะ ผ่านระบบ Wireless Charge นั่นเองค่ะ ก็ลูกค้าสามารถดูแผนที่นำทาง ซึ่งตลอดทางเรลินก็ใช้หน้าจอนี้ในการขับขี่นะคะนำทางมายังบ้านลูกค้านะคะ ตอนนี้เราจะไปหาลูกค้าที่อำเภอภูเขียวนะคะ จังหวัดชัยภูมินั่นเองก็ใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้ว ก็แวะเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากลูกค้ากันนะคะ นะคะ ลูกก็ยังไงท้ายนี้นะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าลูกค้าสนใจนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะคะ ส่งมอบรถให้แบบนี้นะคะ ง่ายดายมากๆเลยนะคะ ติดต่อมาพูดคุยสอบถามกับเรรินได้นะคะ ช่องทางเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง เก้า สี่ เก้า สาม สอง หรือว่า ไอ ดี ไลน์ หรือว่าลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ มาพูดคุยกันได้ ก็มีโปรดีๆนะคะนำเสนอลูกค้าแล้วก็การบริการนะคะ ที่ประทับใจถึงหน้าบ้านเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พร้อมกับบรรยากาศส่งมอบรถนะคะ ให้กับลูกค้าในวันนี้ด้วย ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะ กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน Subscribe ช่อง Ford Pro ดีๆไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ